สวัสดีค่ะพี่น้อง เรื่องครอบครองปรปักษ์ขี้ดินมาอีกแล้วพี่น้อง ครั้งนี้เป็นนายทุนกระทำกับชาวบ้านเด้อพี่น้อง เขามีขี้ดินขุดแดงหลาเลย แต่ว่าถูกยื่นว่าฟ้องร้องว่าเหมือนกับว่า ครอบครองปรปักษ์ทั้งทิ้งทั้งที่กฎหมายก็บอกว่าครอบครองปรปักษ์ได้ภายในสิบปี ถ้าบ่มีคนมาคัดค้าน อันนี้เขาเฮ็ดประกอบการของเขามาโดยตลอด แล้วอยู่ๆจะมาโดนฟ้อง จะมาโดนนู่นบ่โดนนี่กับผู้เฒ่าเพียงธรรมดา เรื่องนี้ข่อยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว น่าเวียนหัวเหมือนกันกับ เอ่อ งานราชการของบ้านเฮา บ่ว่าสิเป็นในการครอบครองปรปักษ์ก็ไม่รู้ว่ามีทำเหี้ยอิหยังสำหรับข่อยนะ มีเฮ็ดเหี้ยอิหยังกว่าเฮาสิได้ขี้ดอกขี้ดินมา ลางคนไปหาซื้อหาหยังมากว่าจะผ่อนหนี้ผ่อนสินกว่าสิหาเงินหาทองเอามาซื้อเอามาครอบครองได้บ่แม่นเรื่องง่าย แต่กลับมาถูกครอบครองปรปักษ์ หูดากนี่ กระทำแบบนี้มันใช่เหรอ ต้นลำไยเพิ่นปลูกไว้อย่างงามกลับมาตัดมาถอนทิ้งล้อมรั้วเฮ็ดเป็นฟาร์มไก่ของเจ้าของ โอ้ยจะแม่นหน้าด้านหน้าทนเนาะ คิดไปคิดมากฎหมายมันเอื้อหรือว่าจั่งใด แล้วถ้าบ่ออกข่าวคุณตาท่านจะต้องเสียขี้ดินฟรีๆซั่นบ่ ลางเทื่อข่อยก็ใจร้ายลางคนเนาะพี่น้อง เรือนกับสวนมันอยู่ไกลกัน เออ เฮาก็บ่ฮู้ดอกมื้อดีวันดีสิมีผู้ใดเข้ามาครอบครองปรปักษ์ที่ดินของเฮาหรือเปล่า ทั้งๆที่ลางเทื่อเฮาก็ลงไปเบิ่งลงไปตรวจสอบอยู่ตั้งมากมาย แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าหัวคนขี้โกงมันสิฮั้วกันมันสิคิดกันยามใดเนาะพี่น้อง อย่างโตของข่อยเองข่อยมีความรู้สึกว่าเดือดร้อนอีหลีพี่น้องในเรื่องนี้เป็นหยังคือว่าเดือดร้อน เฮาบ่ฮู้เลยว่าคนคนหนึ่งอ่ะสิเฮ็ดยังไงกับของเฮา เฮาบ่ฮู้เลยเด้อพี่น้อง ลางเทื่อการเสียภาษีเนาะพี่น้องเสียภาษีขี้ดินข่อยบ่ฮู้ว่าเขาเสียในรูปแบบใด แต่ว่าเรื่องที่ว่าที่อยู่อาศัยนี่ของข่อยมีใบมาซุปีแล้วก็ได้เสียซุปี แต่พวกที่ดินเกษตรกรบ่ได้เสีย เออ ทั้งๆที่ลางเทื่อข่อยก็ไปติดต่อกับอบต.เออ แต่ว่าก็ว่าบ่ได้เสียภาษีข่อยละงง ลางคนเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเพียงโฉนดขึ้นมาปึ๊บจั่งใดก็ต้องเสียภาษี เรื่องนี้ข่อยบ่เข้าใจอีหลีพี่น้อง แล้วตอนนี้ข่อยก็ยังบ่ทันรู้เลยว่าผู้ใดไปเสียภาษีให้ข่อยหรือว่ามีการคิดฮั้วอิหยังกันเกิดขึ้นไหม เรื่องนี้บ่รู้เรื่องเลยพี่น้อง ยอมรับว่าอ่อนด้อยในเรื่องโฉนดที่ดินในเรื่องภาษีในหยัง แต่ข่อยมีความรู้สึกว่าควรยกเลิกกฎหมายครอบครองปรปักษ์ไปได้เละไปได้เสียที หนหวยพี่น้อง อยากได้ขี้ดินเขาก็ไปครอบครองเอาของเขาบ่ต้องไปลงทุนลงมือเฮ็ดอิหยังเลย เพียงแต่หน้าด้านหน้ามึน แล้วก็มีญาติพี่น้องหลายก็สงสัยก็คงจะเป็นแบบนั้น สำหรับบางคนที่ว่าถือที่ดินครอบครองปรปักษ์ ข้อยบ่เข้าใจเลยว่าเป็นหยังคือต้องเปิดช่องทางกฎหมายตัวนี้มาให้กับคนโกง คนคิดจะอยากได้ของคนง่ายๆนำ แล้วถ้าสมมุติอย่าง อย่างสมมุติว่า อ่า คนคนหนึ่ง อะ ได้มูลได้มั่งจากพ่อจากแม่มา แล้วเขาต้องไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพกรุงไทยเขาบ่ได้มีเวลามาเบิ่งมาดูแลจั่งซี้ ไปไปมามาสมมุติว่าแก่โตมาสิกลับมาอยู่เรือนโดนครอบครองปรปักษ์ไปทั้งหมดเฮ็ดจั่งใดสิมีขี้ดินที่ดอนอยู่ เอ้า อันนี้เว้ากันอีหลีเลย ถ้าว่ามีตัวอย่างให้เห็นอยู่มากมายว่าครอบครองปรปักษ์คนที่มาครอบครองบ่ได้โดนคดีบ่ได้โดนอิหยังบ่โดนเหี้ยอิหยังเลย มันก็ต้องมีคนอยากได้จั่งซั้นจั่งซี้ข้อยนี่อยากได้เรือนหลังใดงามงามเขาเฮ็ดบ้านจัดสรรขึ้นมาบ่นายทุนบ่ได้มานั่งเบิ่งข้อยเข้าไปนอนเข้าไปอยู่ได้เลยบ่ทุบประตูเข้าไป ไปอยู่ไปครอบครองเป็นของเจ้าของเลยได้หรือเปล่า เออ นี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าชี้ช่องทางอิหยังหรือเปล่า เออ เดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยธนาคารแพงแพงพี่น้อง เออ เจ็ด เจ็ดบาทหรือเปล่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ ท่านว่าจำบ่ผิดเด้ที่ว่าหลังจากได้คุยกับพี่คนหนึ่งเพิ่นสิเอาเรือนเนาะพี่น้อง เว้าก็เว้า หันว่าครอบครองปรปักษ์มันง่ายปานนี้โอ้ยเรือนผู้ใดเรือนบ่เรือนผู้ใดหน้าด้านหน้ามึนปืนเข้าไปอยู่เลยก็ได้ตั่วหันว่าจั่งซั้น เออ เว้าเป็นเหตุเป็นหยังไปทั่วไปทีปเนาะพี่น้อง ลางเทื่อก็ได้ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันมีกฎหมายเฮ็ดหยังในมุมมองเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเอื้อกับผู้มีอิทธิพล ลางเทื่อชาวบ้านชาวช่องบ่มีกำลังบ่มีอิหยังสิไปสู้ไปขู่ไปเข็นนำเขา เขามีลูกนอกลูกน้องเยอะแยะ เขาก็มาครอบครองมาใช้กำหลอกกำลังกับเราได้สิ เออ มันสิบ่แตกต่างจากการปล่อยให้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือว่าจั่งใด แล้วถ้าเรื่องนี้มันบ่ออกข่าว มันสิมีหน่วยงานใดที่ไปช่วยเหลือกับคุณตาคนนี้หรือว่าช่วยเหลือคนประสบเหตุในรูปแบบแบบนี้ เออ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกลึกๆ หลายๆคนก็มีความกังวลในจิตในใจเนาะพี่น้อง แฮ่งผู้ใดมีที่ไร่ที่นาอยู่ไกลออกจากเรือน ลางคนที่ไร่ที่นาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอแบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าบางที อ่า มรดก แต่งงานก็ย้ายไปอยู่นำผัวย้ายไปอยู่นำเมีย มูลมังสังขยาก็อยู่อีกอำเภออยู่อีกตำบลหนึ่งอยู่อีกอ่าในมุมหนึ่งจั่งซี้มันมันดูเอื้ออิหยังหรือเปล่าสำหรับข้อยข้อยคิดว่าการเสียภาษีขี้ดินสมควรที่จะส่งมาหาเจ้าตัวโดยตรงเออแล้วก็ไปเสียที่อำเภอที่เจ้าของอยู่ก็ได้ที่ไปเสียที่ตำบลของตัวเองอยู่ก็ได้บ่ว่าขี้ดินนั่นสิอยู่หม้องใดข้อยคิดว่ารวบรวมมาตามบ้านเลขที่อะดีที่สุดบ่แม่นว่าให้กระจายไปเสียอยู่ตำบลนั่นตำบลนี่ตามที่อยู่ของขี้ดินแบบนี้มันปวดหัวเด้พี่น้องมันก็บ่มั่นใจว่าอันบางทีเขาก็ส่งไปกับผู้ใหญ่บ้านบ้านนั่นนั่นแหละเออผู้ใหญ่บ้านที่ว่าเราอยู่เราที่มีขี้ดินอยู่แล้วเราก็ต้องไปเสียที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วถ้าเกิดว่าเขาบ่ได้บอกเราโน่นนี่นั่นมันก็เป็นช่องทางเป็นอิหยังหรือเปล่าสำหรับในมุมมองของข้อยนะมันดูแบบเครียดมันดูเครียดดูน่าปวดหัวดูน่าระแวงกดดันไปทุกทางเลยพี่น้องสมัยซุมื้อนี้หรือว่าจะต้องถือปอกถือปืนกันซุคนเออกะว่าบ่ถูกใจบ่ถูกอกถูกใจก็ป้องกันเจ้าของได้หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้บ่แม่นว่าสิให้ผู้มีอิทธิพลหรือว่าพวกสีเทาๆมีอิทธิพลอยู่ผู้เดียวลางเทื่อก็ได้มันปวดหัวเออทรัพย์สินของเราแท้ๆยังต้องมาลำบากลำบนในการป้องกันในการดูแลอีกพี่น้องเว้าไปก็ได้ขนาดเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนทิ้งไว้มาเข้ามาเบิ่งในละคราวก็ยังโดนในรูปแบบนี้แล้วต่อไปความปลอดภัยความอิหยังมันสิเป็นไปในรูปแบบใดหรือว่าบ้านเรากำลังถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆหรือว่าจั่งใดข้อยก็บ่เข้าใจเป็นคือสมัยแต่ก่อนเลยเออบ่มีคนอยู่เข้ามาอยู่เข้ามาครองโอ้ยเหมือนย้อนกลับไปร้อยปีที่แล้วหรือเปล่าแทนที่บ้านเมืองเจริญขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันสิดีขึ้นกลับกลายเป็นแย่ลงแบบนี้ก็บ่ไหวนะแล้วข้อยคิดว่ากฎหมายการครอบครองปรปักษ์ควรจะแก้ไขได้แล้วบ่สมควรที่จะเปิดช่องว่างหรือเปิดช่องโหว่ให้กับคนหน้าด้านหน้าหนาในรูปแบบแบบนี้เออยกเลิกไปเลยการครอบครองปรปักษ์ยกเลิกทิ้งไปโลดซื้อขายกันอย่างเปิดเผยอ่ะดีที่สุดเนาะผู้ใดอยากขายก็ขายผู้ใดบ่อยากขายก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ของเจ้าของจั่งซั้นนายถองนายทุนต่อไปอยากได้ขี้ดินหม้องใดงามๆก็มาล้อมรั้วเอาหรือว่าจั่งใดเออชาวบ้านชาวช่องบ่มีมือบ่มีเท้าบ่มีปากบ่มีเสียงก็สิเฮ็ดอิหยังได้เออคุณกำลังเปิดช่องทางให้กับนายทุนหัวหมอให้กับผู้ทรงอิทธิพลอยู่เด้ในรูปแบบของข้อยที่ข้อยรู้สึกว่าการที่ข้อยนั่งเบิ่งข่าวในรูปแบบนี้ข้อยปวดหัวแรงอีหลีพี่น้องแล้วตำรวจก็ดูเหมือนว่า อ่า ความเข้มแข็งในการจัดการก็สิค่อนข้างน้อย ตำรวจส่วนมากก็จัดการก็จัดการชาวบ้านอย่างเฮานี่ล่ะ บ่ได้ไปจัดการดอกนายถอกนายทุน อาจสินั่งกุมมืออยู่ก็ได้ บ่ฮู้คือกัน นั่งกุมมือก็นั่งกุมมือจับเข่าคุยกันอย่างดีๆ แต่กับชาวบ้านอาจจะจะคอกก็มี เออ มันก็ต้อง มันมีอยู่แล้วแหละอะ แต่หั้นให้เว้าให้ระบุเหตุการณ์นู่นนี่นั่น มันก็คงจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าบ่มีหลักฐานเนาะพี่น้อง บ่ได้มีกล้อง บ่ได้มีเกิ้ง ต่อไปสงสัยมนุษย์เฮานี่จะต้องติดกล้องไว้กลางหน้าผาก ย่างไปหม่องใดมีกล้องอยู่ตลอดเวลาเนาะ โอ้ย ปวดหัวปวดประสาทกับเรื่องแบบนี้เหลือเกิน